ช่วงที่สองนะครับของเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับทางธนาคารออมสินเขาเชิญชวนออมเงินกับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษสี่เดือนแล้วก็เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษเจ็ดเดือนนะครับ สำหรับสี่เดือนนะอันนี้รับอัตราดอกเบี้ยที่ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีเท่าเงินฝากประจำ หนึ่งจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีส่วนเผื่อเรียกพิเศษเจ็ดเดือนนะครับถ้าต่ำกว่าสิบล้านบาทอันนี้รับดอกเบี้ยที่ หนึ่งจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีเทียบเท่าเงินฝากประจำที่ หนึ่งจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีและฝากตั้งแต่สิบล้านบาทขึ้นไปนะครับรับดอกเบี้ยที่ หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเทียบเท่าเงินฝากประจำที่ หนึ่งจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับทั้งประเภทสี่เดือนนะและก็เจ็ดเดือนเนี่ยอันนี้เปิดบัญชีขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น บาทฝากเพิ่มครั้งละ หนึ่งพัน บาทรับฝากทั้งบุคคลธรรมดาและนิติบุคคลนะครับโดยบุคคลธรรมดารับดอกเบี้ยเต็มไม่ต้องเสียภาษีนะฝากได้แล้วครับวันนี้ที่ทางธนาคารออมสินทุกสาขาจนถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับหรือว่าจนกว่าธนาคารจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขก็เป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดนะครับถามข้อมูลเพิ่มเติมนะ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือที่ จี เอส บี Contact Center หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า หรือที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคมนะครับส่วนการทางพิเศษแห่งประเทศไทยนะครับแจ้งปิดเบี่ยงการจราจรชั่วคราวบนถนนหรือว่าบนทางพิเศษ สาย เฉลิมมหานครนะครับเพื่อดำเนินการในการติดตั้ง คานขวางโครงการทางพิเศษสายพระรามสามดาวคะนองวงแหวนรอบนอกด้านตะวันตกนะครับสัญญาที่สามนะตั้งแต่วันที่สิบหกกรกฎาคมจนถึงยี่สิบสามเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับเฉพาะช่วงเวลา สามทุ่มนะจนถึงตีห้านะครับรวมสองจุดนะจุดที่หนึ่งนะอันนี้บริเวณทางขึ้นมุ่งหน้าไปดาวคะนองนะขาออกกรุงเทพมหานครนะสำหรับรถที่จะไปพระรามสองดาวคะนองนะฮะใช้ทางออก ไปยังถนนสุขสวัสดิ์แล้วก็กลับรถบริเวณต้นสนนะเพื่อจะมุ่งหน้านะอขออภัยวัดสนนะเพื่อจะมุ่งหน้าไปดาวคะนองทดแทนนะครับส่วนจุดที่สองอันนี้จะเป็นบริเวณหน้าด่านดาวคะนองนะขาเข้ากรุงเทพมหานครสำหรับรถที่จะใช้ทางพิเศษเฉลิมมหานครก็ให้มุ่งหน้าถนนสุขสวัสดิ์และก็ไปใช้ด่านสุขสวัสดิ์แทนนะครับ ทั้งนี้นะต้องขออภัยในความไม่สะดวกมาณที่นี้ด้วยนะครับ ส่วนธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทย Exim Bank นี่เขาประสบความสำเร็จนะครับเป็นอย่างสูงในการเสนอขายพันธบัตรสกุลเงินบาทนะจำนวนสองชุดเมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยได้รับความสนใจจากนักลงทุนสถาบันและก็นักลงทุนรายใหญ่นะครับอย่างแบบท่วมท้นเลยนะ ยอดนะเขาบอกว่าจองซื้อเนี่ยรวมกว่า สองจุดสี่ เท่าของมูลค่าเสนอขายรวม หกพัน ล้านบาทนะครับ สะท้อนถึงความเชื่อมั่นของนักลงทุนที่มีต่อ Exim Bank นะในฐานะสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐภายใต้การกำกับดูแลนะของทางกระทรวงการคลังนอกเหนือจากนี้ก็สนับสนุนการดำเนินงานภารกิจสนับสนุนและส่งเสริมการส่งออกและการลงทุนทั้งในประเทศและต่างประเทศของผู้ประกอบการไทยในการขับเคลื่อนและพัฒนาอย่างยั่งยืนครับ เอ่อนอกเหนือจากนี้นะต้องแสดงความยินดีกับทางธนาคารออมสินด้วยนะคุณวิทัยรัตนากรผู้อำนวยการธนาคารออมสินรับสี่รางวัลใหญ่นะฮะเมื่อวานนี้ Money and Banking Award สองพันยี่สิบห้า นะครับสองพันยี่สิบห้านะ ได้แก่รางวัลธนาคารเพื่อลูกค้ารายย่อยแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะ Best Retail Bank of the Year สองพันยี่สิบห้า นะครับ รางวัลยอดเยี่ยมนะ รางวัลธนาคารยอดเยี่ยมด้านสินเชื่อบุคคลนะรางวัลธนาคารยอดเยี่ยมด้านเงินฝากแล้วก็รางวัลธนาคารที่มีความโดดเด่นด้านสิ่งแวดล้อมสังคมและธรรมาภิบาลหรือว่า อี เอส จี นะครับจากทางดอกเตอร์ เศรษฐพุทธสุทธิวาฒนฤพุทธนะครับผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยซึ่งเป็นประธานในพิธีมอบรางวัลเกียรติยศนะ Money and Banking Award สองพันยี่สิบห้า ซึ่งจัดโดยวารสารการเงินธนาคารนะครับสำหรับรางวัลธนาคารยอดเยี่ยมด้านสินเชื่อ บุคคลนะธนาคารได้รับรางวัลเป็นครั้งแรกนะครับสะท้อนถึงความสำเร็จในการปล่อยสินเชื่อนวัตกรรมการเงินเพื่อสังคมที่ผ่อนเกณฑ์อนุมัตินะครับ แล้วก็รวมไปถึงดอกเบี้ยต่ำด้วยนะก็มุ่งเน้นในการช่วยเหลือลูกค้ารายย่อยนะครับแล้วก็ลูกค้าฐานรากนะโดยเฉพาะคนที่ไม่เคยมีประวัติเครดิต ขณะที่รางวัลที่มีความโดดเด่นด้านสิ่งแวดล้อมสังคมแล้วก็ธรรมาภิบาลหรือว่า อี เอส จี เนี่ยอันนี้ก็เป็นรางวัลใหม่ของปีนี้นะครับก็ตอกย้ำการทำงานตามแนวทาง อี เอส จี ที่ครอบคลุมทุกด้านนะครับอีกทั้งยังยืนหนึ่งครองตำแหน่งติดต่อกันเป็นปีที่สิบสำหรับรางวัลธนาคารเพื่อลูกค้ารายย่อยแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ Best Retail Bank of the Year สองพันยี่สิบห้า นะครับแล้วก็ต่อเนื่องเป็นปีที่แปดกับรางวัลธนาคารยอดเยี่ยมด้านเงินฝากนะครับซึ่งความสำเร็จทั้งหมดนะฮะก็แสดงถึงความมุ่งมั่นในการขับเคลื่อนภารกิจธนาคารเพื่อสังคมนะครับ ส่วนคำถามวันนี้นะก็ง่ายๆนะครับถามว่าธนาคารออมสินนำเสนอสินเชื่อเคหะรีไฟแนนซ์จากธนาคารออมสินเนี่ยยื่นกู้ได้จนถึง สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่ต้องอนุมัติแล้วก็จัดทำสัญญานิติกรรมต่างๆเนี่ยภายในวันที่เท่าไหร่นะครับวันนี้แจกเป็นเสื้อยืดที่ระลึกจากรายการนะครับเป็นไซส์ใหญ่ สอง เอ็กซ์ แอล จำนวนหนึ่งรางวัลนะครับส่วนช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินนะฮะเดี๋ยวไปดูซะหน่อยว่าเศรษฐกิจฝืดเคืองอย่างนี้นะในยุคแบบนี้เนี่ยจะต้องวางแผนยังไงนะจะใช้เงินยังไงดีนะครับคุยกับคุณณัฐพงษ์อภินันท์กูลนะครับ กรรมการสมาคมนักวางแผนการเงินไทยนะครับสวัสดีครับคุณณัฐพงษ์ครับ
ครับ สวัสดีครับคุณณัฐพงษ์และท่านผู้ฟังครับ
ครับผมเอ่อเศรษฐกิจฝืดเคืองแบบนี้เนี่ยเงินในกระเป๋าเนี่ยหลายคนบอกโอ้โหชักหน้าไม่ถึงหลังบางคนแบบชักได้แค่หน้ามาสองอาทิตย์ก็หมดแล้ว <laughs> เอาเอายังไงดีเราจะต้องดูแลเงินในกระเป๋าเราเงินดงเงินเดือนหรือว่าเงินที่จะพออยู่ได้ในช่วงนี้เป็นยังไงฮะ
ครับ ก็ เรื่องของเรื่องของเศรษฐกิจฝืดเคืองเนี่ยนะครับนอกจากเรื่องของรายได้ที่มันกระทบแล้วเนี่ย
ครับ
ผมคิดว่าเวลาเรามองเนี่ยเราน่าจะมองให้ให้ให้เราเข้าใจตัวเองนอกจากเรื่องของรายได้และเราเจอปัญหาอื่นไหมนะครับเช่นบางคนบอกว่าไอ้พวกต้นทุนการดำรงชีวิตมันก็อาจจะเพิ่มขึ้นนะค่าใช้จ่ายหลายๆอย่างก็แพงขึ้นนะครับค่าครองชีพค่าเดินทางค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆเนี่ยพอมันเจอเรื่องพวกนี้เข้าไปอะครับมันกลายเป็นเรื่องของความไม่แน่นอน
อืม ครับ
พอมันมีความไม่แน่นอนเนี่ยมันเลยเริ่มจะยากแล้วที่เราจะวางแผนให้ระยะยาวเพราะเราไม่รู้ว่างานเรามั่นคงไหมเงินออมเราจะเหลือหรือเปล่า
อืม
ผลกระทบแบบนี้ครับนอกจากเรื่องการเงินแล้วเนี่ยมันก็มักจะนำไปสู่เรื่องของความเครียดนะครับไปเรื่องของความสัมพันธ์ไปอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นเรื่องของเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยจริงๆแล้วเวลามันเกิดขึ้นมันผลผลกระทบเข้ามาตัวเราเองสิ่งสำคัญคือเราต้องเริ่มเข้ามาว่าเราต้องเริ่มรู้จักตัวเองนะครับเช่นบอกว่าเราใช้เงินเก่งมากน้อยแค่ไหนเราใช้เงินไปกับอะไรบ้างเรื่องของรายได้ของเรามีความมั่นคงหรือเปล่าเวลาเราควบคุมอารมณ์ตอนเราใช้เงินนะครับบางทีไม่เหมือนกันเนาะ
ครับ
ตอนเรามีเงินบางทีโอ้โหเราก็แหมฮึกเหิมอะใช้จ่ายใช้จ่ายใช้จ่ายตอนที่มันห่อเหี่ยวอะไรอย่างเงี้ยเราก็พยายามที่จะประหยัดแต่มันกลายเป็นความเครียดไปเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่ายิ่งเรารู้จักตัวเองมากขึ้นนะครับเราจะค่อยค้นพบจุดอ่อนทางการเงินของตัวเองเพราะฉะนั้นหลักคิดในตอนนี้เนี่ยที่สำคัญในเรื่องของในเรื่องของเรื่องของตอนที่มันเศรษฐกิจไม่ค่อยดีเนี่ยต้องพยายามตั้งรับให้ดี
อืมอืม อืม
แล้วเตรียมความพร้อมให้ได้เมื่อมันมีโอกาสนะครับคำว่าตั้งรับเนี่ยหมายถึงบอกว่าเราต้องมาดูแล้วนะเรื่องของแผนค่าใช้จ่ายเราเนี่ยเราได้ทำบัญชีรับจ่ายจริงๆจังๆหรือยัง
ครับ อืม
นะครับได้ลองดูหรือยังว่าเฮ้ยมันมีรายจ่ายเพื่อความอยากมันมีรายจ่ายเพื่อความจำเป็นเนี่ยในรายจ่ายของเราผมคิดว่ามีทุกคนนะ
ครับ
เพียงแต่ตอนที่เราตอบตัวเองครั้งแรกเรามักจะตอบว่าแบบถ้ามันไม่จำเป็นอ่ะฉันไม่ได้ใช้หรอกฉันใช้แต่ของที่มันจำเป็นทั้งนั้นแหละแต่แต่ถ้าถ้าถ้าเรามีรายการนะครับเราจะพอเห็นแล้วแหละว่าโอเคถ้าในช่วงเศรษฐกิจไม่ดีแบบนี้ถ้าเราอยากจะตั้งรับมากขึ้นเนี่ยพวกรายจ่ายเพื่อความอยากต่างๆอาจจะต้องลดลงนะครับแล้วก็เก็บไว้เพื่อรายจ่ายเพื่อความจำเป็นหลังจากนั้นเนี่ยพอเราตั้งรับส่วนตรงนี้ได้แล้วก็ลองลองหรือว่าเราสำรองสภาพคล่องไว้หรือเปล่านะครับสภาพคล่องเหมือนที่เราคุยกันบ่อยๆเนี่ย
อืม อืม อืม
สามถึงหก เท่าของรายจ่ายต่อเดือนเพราะว่าเวลาเศรษฐกิจมันผันผวนนี่มันไม่แน่นอนจริงๆนะว่ารายได้ที่เรามีจากการทำงานมันจะหมดไปเมื่อไหร่
ครับ
นะครับถ้าหากว่าเราไม่มีเงินสำรองเนี่ยสุดท้ายเราก็ต้องตกไปอยู่ในวงจรของหนี้สิน
อืม อืม
ถัดไปเนี่ยวิธีการตั้งรับพอเราเริ่มดูเรื่องของรายรับดูเรื่องของรายจ่ายดูเรื่องของสภาพคล่องเราได้แล้วเนี่ยต้องลองเริ่มดูว่าให้ความพร้อมว่าถ้ามันมีโอกาสเกิดขึ้นเรายังทำยังไงได้บ้างเช่นบอกว่าเรามีทางหารายได้เพิ่มเติมหรือเปล่า
อ่ะหมด
นะครับลองหา
หมด หมดเลยไม่มีตอนนี้หาไม่ได้แล้ว
อย่างเงี้ยครับต้องลองดูว่าทักษะที่เรามีมีอะไรบ้างแต่ต้องระวังพวกขายของออนไลน์นะอย่างวันนี้เมื่อเช้าผมก็เพิ่งดูข่าวว่าโอ้ตอนนี้มีคนมาหลอกนะให้เข้ากลุ่มขายของออนไลน์แล้วก็ถูกหลอกให้จ่ายตังค์กันเยอะกันแยะเลย
ครับ
เรื่องหารายได้เนี่ยก็ต้องอยากให้ระวังว่าพยายามใช้เรื่องของความสามารถใช้เรื่องของทักษะที่มีนะครับอย่าไปใช้เงินลงทุนอย่าไปใช้จ่ายตังค์ไปแล้วเดี๋ยวจะได้ตังค์กลับมาอันนี้ต้องฝากระวังเรื่องของหารายได้จริงๆตัวสุดท้ายที่อยากจะให้ทำเนี่ยก็คือเรื่องของหลีกเลี่ยงหนี้ที่ไม่จำเป็น
อืม
ของที่เราเห็นเนี่ยเวลามันมาทางออนไลน์เราไปชอบตามแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราต้องมีบัตรเครดิตนะครับ
ครับ
เราเราเรามีแค่บัญชีเขาเนี่ยเดี๋ยวเขาก็ให้วงเงินเรามาผ่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยก็กลับไปที่หลักนั่นแหละว่าไอ้ของที่มันไม่จำเป็นนะแค่เป็นของที่เราอยากได้ช่วงที่มันจะมีวิกฤตอย่างเงี้ยครับขอให้งดเว้นไปก่อนอย่าใช้จ่ายเกินตัวอย่าไปยุ่งของที่ไม่จำเป็นพอเราตั้งหลักให้ได้มั่นคงแล้วแบบนี้ครับว่าตั้งรับให้ดีเนาะควบคุมรายจ่ายให้ได้หาทางเพิ่มรายได้แล้วก็ค่อยๆดูว่ามันมีช่องทางไหนที่เราจะสร้างรายได้ได้เพิ่มเติมนะครับ
ครับ อืม ๆ ไม่แต่ว่าจริง ๆ เวลาถึงหน้างานจริง ๆ นะ อย่างเราคนทั่วไปเงี้ยนะ เอ่อ ฟังก็เข้าใจอะ แต่ว่าทำไมเวลาที่มัน <chuckles> มันเห็นของแล้วมัน เอ๊ะ มันต้องซื้ออะ มันมีความจำเป็นจริง ๆ น่ะ เนี่ย เอามาคือความสุขมันอยู่ตอนที่ได้ซื้อนะ มันก็เลย
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหม จริง ๆ ความสุขอยู่ตอนที่ได้ซื้อนะครับ พอมันเป็นของเราปุ๊บ
ครับ
มัน ความตื่นเต้นมันหมดไปแล้ว
<laughs> อันนี้เนี่ยคือคือเรื่องของแนวคิดของการจ่ายเงินเพื่อความสุขเนี่ยจริงๆมันก็เกิดขึ้นจริงนะครับเพราะว่าเพราะว่าไอสารเคมีในสมองเราเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นจริงๆว่าเวลาเราอยากได้อะไรเราได้มันปุ๊บเนี่ยมันมันมีความสุขแต่บางทีต้องยอมรับความจริงนะครับถ้าเงินเรายังไหลคล่องแล้วเกิดว่าทุกอย่างยังดีอยู่อย่างเงี้ยการจะหาเงินซื้อความสุขบ้างอันนั้นโอเคแต่ตอนนี้ต้องมาดูว่าเอ๊ะตัวเราเองตอนนี้มีปัญหาหรือเปล่าถ้าเราไปมองดูแล้วเราบอกว่าเฮ้ยรายได้เรายังดีอยู่ธุรกิจที่เราอยู่มันไม่มันไม่ได้กระทบกระเทือนตัวนี้ไม่มีปัญหาครับถ้าแบบว่าเราจะมีเงินกับความสุขไปบางครั้งแต่ถ้าเราไปมองแล้วเนี่ยเฮ้ยรายได้เราเนี่ยเจ้านายก็ดูแล้วคอมเมนต์คอมเมนต์เราอยู่เรื่อยๆนะหรือว่าลูกค้าก็ดูแล้วจะซื้อของเราน้อยลงถ้าเราทำธุรกิจส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ
อา ครับ อืม
อันนี้เนี่ยคงจะต้องมายอมรับความจริงก่อนแล้วบอกว่าใครๆก็อยากทำดังนั้นแหละเราจ่ายเงินเพื่อความสุขแต่ทีนี้ถ้ามันไม่ดีบางอย่างเนี่ยเราอาจจะทำให้เราเดือดร้อนในระยะยาวเราต้องขัดกลับมาแล้วว่าต้องทำเพื่อความจำเป็นก่อนนะครับแล้วก็มองไปข้างหน้าด้วยเนาะว่าในอนาคตมันจะมีค่าใช้จ่ายอะไรเกิดขึ้นบ้างบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวมีค่าเทอมลูกเทอมสองแล้วนะ
อืม อืม
เพิ่งเทอมแรกเนี่ยก็ก็เป็นหนี้ไปละถ้าเดี๋ยวมีเทอมสองมาอีกจะทำยังไงตอนนี้ครับก็มองไปข้างหน้าเสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องรู้ล่วงหน้าว่าไอ้รายจ่ายต่างๆจะมีอะไรบ้างบางคนบอกว่าเดี๋ยวจะมีค่าประกัน บางคนบอกจะมีค่าซ่อมรถบางคนบอกจะต้องเสียภาษีโน่นเสียภาษีนี้อย่างเงี้ยครับก็พยายามแบ่งเงินล่วงหน้าเก็บไว้ด้วยให้เห็นเรื่องของเป้าหมายชัดเจนคือตอนที่จะชั่งน้ำหนักเนี่ยผมก็อยากจะชวนนะว่าถ้าท่านทำบัญชีทำอะไรเรียบร้อยเนี่ยบางทีท่านมีเงินก้อนหนึ่งว่าเออท่านจะเก็บไว้เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายอนาคตหรือว่าถ้าจะซื้อกับความสุขในปัจจุบัน
อืม
บางทีเราต้องมาลองทำแบบทดสอบกันดูว่าโอเคละรอบนี้เราจะตัดสินใจยังไงว่าโอเคฉันมีเงินเหลือ สองพัน นะถ้าฉันไปช้อปปิ้งฉันได้ความสุขตอนนี้เลยทันทีแต่ว่าถ้าฉันเก็บไว้โอเคมันก็ไปลดความทุกข์ในอนาคตเป็นสำหรับค่าเทอมลูกตอนที่เราจำเป็นจะต้องจ่ายแล้วเราไม่มีมันก็สามารถที่จะเอามาเป็นเงินก้อนในอนาคตอันนี้ครับอยากให้เห็นตัวเองให้ชัดเจนเราจะได้วางแผนได้ว่าตัวของเราเองอ่ะคิดว่าปัญหามันจะอยู่ที่ไหนนะครับพอเราเห็นตัวเองชัดเจนเราก็จะได้ไปแก้ไขได้รับมือกับปัญหาต่างๆได้ถูกจุดนะครับ
ครับ ครับ ผมเหลือหนึ่งนาทีคำถามผมง่ายๆฮะเวลาการเกิดการกระตุ้นเนี่ยนะคือต้องถามว่านักวางแผนทางการเงินเนี่ยจะทำยังไงนะเวลาเกิดการกระตุ้นจากไอ้เรื่องของ sale discount ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือแม้แต่บอกเอ้ยเที่ยวครั้งนี้เนี่ยเหลือจ่ายแค่ครึ่งเดียวนะอ่ะ
<laughs> ครับ
เนี่ยจะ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 ทำยังไงต้องถามนักวางแผนทางการเงินตัวเองจะทำยังไงที่จะคุมสติของตัวเองได้
วิธีการ ครับวิธีการอ่าอย่างหนึ่งนะครับก็คือบอกว่าเวลาเราจะตัดสินใจอะไรเนี่ยขอให้คิดให้ได้อย่างน้อยสามครั้งว่าจะทำหรือไม่ทำนั่นก็คือการชะลอลงไปก่อน
อืม
ครั้งแรกเนี่ยโอ้แรงกระตุ้นมันมานะเราจะอยากมากเลยแต่อย่างน้อยเนี่ยเราขอให้ได้ก่อนนะว่าเฮ้ยอันนี้ครั้งแรกนะเรายังไม่ตัดสินใจก่อนดีกว่าเราไปลองดูข้อมูลว่าเฮ้ยมันคุ้มจริงไหมอ่ะเช่นบอกว่าเฮ้ยมันลดนะเที่ยวครึ่งนึงเฮ้ยเราอยากเที่ยวที่นี่มากเลยเวลาเราตัดสินใจไม่ได้บอกว่าเราจะไม่ไปเที่ยวหรือจะไปเที่ยวนะเราบอกว่ามันมีทางเลือกอื่นไหมมันมีที่เที่ยวที่อื่นไหมหรือมันมีอะไรที่มันคุ้มค่ากว่านี้ไหมอันนี้ครั้งแรกเราเลื่อนออกไปแล้วพอครั้งที่สองเราไปหาข้อมูลมาแล้วก็มาถามตัวเองอย่างอื่นครับว่าเฮ้ยเรามีเงินพอไหมเราจะเก็บเงินยังไงดีหรือมันมีโปรโมชั่นอื่นๆที่กำลังจะเกิดขึ้นหรือเปล่าพอถามตัวเองครั้งที่สองปุ๊บแล้วครั้งที่สามเนี่ยค่อยมาตัดสินใจว่าเออตกลงแล้วเนี่ยเราค้นหามาดีแล้วนะเราเตรียมตัวมาดีแล้วถ้าอย่างนั้นเราก็สามารถที่จะตัดสินใจได้ครับชะลอมันออกไปก่อนแรงกระตุ้น
อ่า อ่า อืมอืม
แล้วเสร็จแล้วก็ค่อยๆทำไปครับ
อืมต้องต้องเป็นตติยัมปินะ <laughs> ทุติยัมปิก็ยังไม่พอนะสองรอบยังไม่พอ <laughs> คือพูดง่ายๆก็คือค่อยๆคิดคิดแล้วคิดอีกคิดย้ำหน่อยสักเรื่องเรื่องการจัดการจะใช้เงินช่วงนี้ถูกไหมฮะ
ครับ ครับ ครับจะจ่ายเนี่ยขอให้คิดให้ดีคิดหลายๆรอบแล้วเดี๋ยวมันจะค่อยๆค่อยๆเห็นทางที่ชัดเจนขึ้นครับ
ครับผมได้ครับวันนี้ขอบคุณคุณณัฐพงษ์มากนะครับที่มาอัปเดตข้อมูลกันนะครับขอบพระคุณนะครับ
ครับยินดีครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
คุณณัฐพงษ์อภินันท์กูลนะครับกรรมการของสมาคมนักวางแผนการเงินไทยนะครับก็ เรียกว่าครบถ้วนนะสำหรับวันนี้นะครับคุณผู้ฟังที่ฟังช่วงแรกคงจะได้ประโยชน์นะสำหรับเรื่องของภาษีทรัมป์แล้วก็แนวทางของบ้านเราควรจะเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับก็เจอกันแบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ สิบโมงถึง สิบเอ็ดโมงวันนี้หมดเวลาแล้วผมณัฐพงษ์ธีระภัทรานนท์ลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับส่วนรู้ออมโดยธนาคารออมสินเนี่ยคุยสนุกแบบเมื่อกี้นะจะเจอกันทุกวันพฤหัสนะครับเพราะฉะนั้นสัปดาห์หน้าพฤหัสหน้าก็เจอแบบนี้เหมือนกันนะครับวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ